Rockerball สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ร็อกเกอร์พามาเที่ยววัดกันครับ วัดญาณเวศกวันนะครับ จังหวัดนครปฐม สถานที่ดีๆ ตรงใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เอง อยู่ข้างพุทธมณฑลสาย 4 นะครับ ก็เถิบมาข้างๆกันนะครับ มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวร็อกเกอร์พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดกันบ้างนะครับ ทางนี้คือเป็นส่วนของทางเข้าวัดนะจอดรถ ได้เนี่ยครับลานด้านนอกก็จะมีแผนที่เขาบอกครับ ตามแผนผังเลย ที่ผู้สูงอายุอาจจะไม่สะดวกนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีจอดรับส่งได้ไม่เกิน 3 นาทีนะครับ จุดจอดชั่วคราวนะครับ ผู้สูงอายุหรือผู้พิการหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้พอมาส่ง เนี่ยครับ จุดจอดรับส่งชั่วคราวนะครับ เวลาที่จอดด้านนอกนะครับ ตรงจุดตรงนี้ก็คือตอนเช้าๆที่ญาติโยมมาทำบุญกันนะครับ เพื่อนๆ ก็จะมีแบ่งส่วนอาหารเอาไว้ชัดเจนนะครับ ว่าวางของต้มตุ๋นทอดย่าง แกงเผ็ดแกงเขียวหวานแกงส้ม ต้มยำสลัดนะครับ ก็เช้ามาก็จะทำบุญก็วางอาหารกันไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ มีโซนของน้ำดื่ม ก็ตรงมุมที่อยู่ตรงด้านหน้าก็คือเป็นที่พระจะมาฉันนะ อาหารนะครับ ที่จะมาถวายอาหารกันทำบุญกันนะครับเพื่อนๆ ในเวลาช่วงทำบุญนะครับ ตรงมุมนี้ก็เป็นจุดที่ถวายสังฆทานกันนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเป็นศาลาริมน้ำนะครับ ก็จะมี ภาษาธรรมอยู่นะครับ บัณฑิตย่อมฝึกตนนะครับ ไม่อ่านบาลีเพราะกลัวอ่านผิดนะครับ เดี๋ยวล็อกเกอร์จะพาไปตรงโบสถ์ตรงด้านโน้นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเจอกันแต่ว่าเดี๋ยวพามารู้จัก หอสมุดของวัดญาณเวศกวันนะครับ พาไปดูว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็มีชูชีพด้วยนะเห็นปะ ความปลอดภัยมีหมด <laughs> ญาณเวศธรรมสมุดอ่านหนังสือธรรมขอรับหนังสือขอพิมพ์หนังสือนิมนต์พระสมัครบวชติดต่อสอบถามตรงนี้นะครับ นี่ครับทางขึ้นเป็นอย่างนี้ หนังสือนะครับ เปิดตั้งแต่ 8:30 นถึง 16.30 น.นะครับ เป็นหนังสือธรรมะ ซีดีและธรรมะนะครับ ตรงนี้ แจกเป็นธรรมทานไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ กรุณาละครับครอบครัว1ชุดพร้อมลงชื่อจำนวนที่รับไว้นะครับ มีคู่มือมนุษย์ของท่านพุทธทาสด้วย ยังไงแวะลงชื่อในสมุดเยี่ยมด้วยนะครับ
ตรงนี้ผมมาตรงนี้ผมเข้าไป
หนังสือแนะนำเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ นี่คือตัวอย่างหนังสือแจกนะครับ ที่นี่ไม่มีตู้บริจาคนะครับ ถ้าใครประสงค์จะนี่ก็ลงชื่อไว้นะครับ อันนี้คือมี ผู้บริจาคขอรับใบอนุโมทนานะครับ เขียนชื่อที่อยู่ แล้วเขาจะส่งให้ไปถึงใบอนุโมทนาส่งไปที่บ้าน อันนี้การขอรับหนังสือนะเพื่อนๆลองดู ครับหรือว่าจะแอดไลน์แบบฟอร์มขอรับ แล้วก็มาติดต่อที่เจ้าหน้าที่ตรงเคาน์เตอร์นะครับ ครับแจกนะครับ ตรงมุมนี้เป็นหนังสือที่สำหรับอ่าน ในห้องสมุดนะครับ เพื่อนๆห้าม นำออกนอกสถานที่นะครับ จะสังเกตว่าพูดเสียงเบาเพราะว่าจะมีหลายๆท่านซึ่ง มาใช้บริการอยู่นะครับ เสียงล็อกเกอร์อาจจะเบานิดนึง นะครับ เป็นหนังสือที่ทรงคุณค่ามากๆนะครับ ที่นี่ มีเวลาก็มาศึกษาหาข้อมูลจากที่นี่ได้นะครับ ในชั้นสุดสัปดาห์ สมเด็จรูปสุดท้ายในรัชกาลที่ 9 รูปของท่านปอนะครับ หาหนังสือธรรมะดีๆที่นี่อ่านกันนะครับ ดีๆที่นี่ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ เรื่องราวของพระพรหมคุณากรท่านปอประยุตโตนะครับ เพื่อนๆมาดูตรงนี้ได้ข้อมูลนะครับ สถานที่นี้ในทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะครับ มี กิจกรรมก็คือกรรมฐานใต้โบสถ์ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลา 10 โมงถึง 12.00 น.โดยพระครูปลัด สัมพิพัฒนศรีลาจารย์นะครับ หรือท่านคันชิตคุณวโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดญาณเวศกวันนะครับ ใต้อุโบสถวัดญาณเวศกวันนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะดูในช่องทาง YouTube Live ก็ได้นะครับ อัน กรรมนี้เรานัดพระมาพูดคุยได้ด้วย
ใช่ครับก็เรา
อ๋อเราต้องสามารถโทรนัดหมายตามเบอร์นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็แจ้งความจำนงของเราครับว่าสมมุติว่าเราสะดวก
อ๋อครับ
วันและเวลาที่เราสะดวกเราก็นัดพระท่านนะครับ
อ๋อครับเจ้า
แล้วก็พระท่าน
ครับ
ก็ต้องสะดวกด้วยในวันนั้น
อ๋อพระ ก็เวลาที่นัดหมายก็เบอร์นี้ใช่ไหมครับ 024827365 ต่อ
ใช่ครับ
112 หรือต่อ 121 ครับ แต่อันนี้ก็อยู่ที่ว่าความสะดวกของพระด้วยนะ สถานที่สงบร่มรื่นเย็นสบายครับ ร่มรื่นครับ เป็นแบบวัดป่าเลย แต่เป็นวัดป่าที่อยู่ใกล้เมือง มุมนี้ก็จะมีป้ายว่าอุทยานเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาครับ อันนี้เป็นมุมส่วน อีกส่วนหนึ่งของวัดนะครับ ก็เป็น ออกแนวป่าๆนิดนึง ป่าไผ่ครับ ถ่ายรูปมุม ตรงมุมนู้นก็เป็นหอสมุดนะครับ ที่เมื่อกี้เราก็เพิ่งพาไป ครับ พัทธสีมา 14 มกราคม 2544 ครับ วัดญาณเวศกวันเปิดปิดนะครับทำความสะอาดก่อน 7:30 ถึง 15.30 ครับ ได้สอบถามเจ้าหน้าที่ก็ในทุกวันพุธนะครับ ช่วงประมาณ 19.00 น.ก็จะมีสวดมนต์ไหว้พระกันที่นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสะดวก ต้องการมาทำบุญมา ไหว้พระสวดมนต์ก็ เรียนเชิญนะครับ ที่นี่มี คลิปนี้ล็อกเกอร์อาจจะพูดเสียงเบานิดนึงนะครับ เพราะว่า เป็นสถานที่ของพุทธศาสนาก็ ไม่ต้องการที่ว่าจะส่งเสียงดังรบกวนท่านอื่นนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการเคารพสถานที่ด้วยก็อาจจะพูดเสียงเบาสักนิดนึงต้องขออภัยนะครับ พามาชมนะครับ สถานที่สวยงามนะครับเพื่อนๆ มี คู่มือชาวพุทธหนังสือสวดมนต์ทำวัดแปลไว้ให้ด้วยนะครับวัดสวยเนอะ ว่างก็แวะมานะครับเพื่อนๆ อากาศเย็นสบายครับ บริเวณนี้ก็เป็นด้านล่างของโบสถ์นะครับ ก็จะเป็นที่โล่งๆ ก็แวะมา สักการะพระ พระพุทธรูปนะครับ แล้วก็ ด้านข้างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ก็เป็นที่จอดรถของวัดนะครับ ก็จอดด้านข้างตรงนี้แล้วก็เดินทะลุมาได้นะครับ นี่ก็คือเป็นอย่างที่บอกเป็นมุมใต้โบสถ์นะครับ ก็เป็น สถานศาลาอเนกประสงค์ นะครับไว้ทำกิจกรรมต่างๆนะโอ้ต้นไม้ต้นใหญ่มากเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าเรียกต้นนี้ว่าต้นอะไรนะ เพราะว่าความรู้เรื่องต้นไม้นี่ไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวเอาเขามีป้ายบอกเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปดู อันนี้ชื่อต้นกลาง <laughs> เอ้ยต้นใหญ่มากเนี่ย อันนี้เรียกว่าต้นลาน อู้ต้นใหญ่มาก อ๋อที่เขา อันนี้ป่ะที่บอกว่า เท่าใบลานก็คือน่าจะอย่างนี้นะเพื่อนๆ อันนี้คือลูกอะไรอ่ะ ใครมีความรู้อะไรก็ บอกไว้ใต้คลิปได้นะ ได้แชร์ความรู้กัน อันนี้เป็นลูกของเขา ไม่รู้ว่าต้นนี้นี่เพาะพันธุ์โดยการใช้ เมล็ดหรือว่าใช้การตัดต่อนะครับ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ เพราะอย่างที่บอกไม่มีความรู้เรื่องต้นไม้ก็เป็นเสาหินอโศกจำลอง ครับ พามาดู อันนี้จารึกหลักศิลา ที่สารนาถ สี่สิงห์ทูลธรรมจักร ธรรมะสำคัญในจารึกอโศก จารึกศิลาฉบับที่ 9 และ 11 พระไตรปิฎกแห่งธรรมะ ในจารึกจักกวัตติสูตร อันนี้ชื่อว่า เสาศิลาจารึกอโศก แห่งสารนาถวงเล็บจำลองครับ ประดิษฐานณที่ตั้งหลักเขต จุดต่อที่ดินที่ตั้งวัดญาณเวศกวัน 3 แปลงนะครับ แล้วก็ให้ดูครับ อีกทีหนึ่ง ครับเพื่อนๆ พื้นที่โดยรอบครับ ตรงมุมด้านหลังโบสถ์นะครับ เพื่อนๆมีทางเดิน ครับ พาเดินดู มุมนี้ไม่เคยเดินครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาเดินดูด้วยกัน เป็นทางเดิน ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นส่วนของ เดินดูตรงนี้นะครับ อ๋อ โอเค ตรงนี้เป็นเขตสังฆวาสนะครับ ล็อกเกอร์ก็คง หยุดแค่ตรงนี้นะครับ จะไม่รบกวนเดินชมครับเพื่อนๆ ที่สวยๆ คลิปนี้ล็อกเกอร์ก็มาจบตรงบริเวณริมสระน้ำนะครับ อากาศเย็นสบายดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบสไตล์การทำคลิปของ Rockerball นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe นะครับ ไม่พออย่าลืมใส่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไปของ Rockerball นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ มีอะไรแนะนำบอกกันได้นะครับ และสามารถติดตาม Rockerball ได้ที่ IG ชื่อเดียวกับชื่อช่องนะครับ Rockerball Anfield นะครับ คลิปนี้ Rockerball ขอตัวนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ